นนมาแล้วครับ วันนี้พามาเทศกาลสืบสานประเพณีงานลอยกระทง ชื่อว่างานลอยริมเลที่ KohKood จังหวัดตราดครับผมไปกันเลยครับ ตัดภาพมาที่บริเวณ
ทราบเรื่องเรือนำเรือ นี้แล้วนะคะโหแดดล่มลมตกเลยนะคะ
สืบสานประเพณีลอยกระทง เกาะกูด
แสงสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเชิญทุกๆคนนะคะ
นี่คือบริเวณหน้าเวทีครับผม
ทุกๆท่านที่ร่วมในขบวนนะคะ เจอกันด้านหน้าหาดนะคะ เพื่อไปทำพิธีแห่เรือส่งเคราะห์กันนะคะ
องค์กรบริหารส่วน
ค่ะ
ตำบล KohKood ครับผม
And right now, I would like to invite you all
ปี 2567 ครับ
to attend the parade of
โหนี่
boat,
กระทง อนุรักษ์
and we call it แห่เรือส่งเคราะห์
ทำด้วยธรรมชาติสวยมากครับ
The main purpose is for send all the anger, all the badness, sadness to the river,
ให้เห็นบริเวณแอเรียรอบๆหาด
to the sea, okay?
ที่เป็นบริเวณของเกาะกูดนะครับผม
เดี๋ยวเรารอขบวนเข้ามากันครบนะคะ แล้วเดี๋ยวพิธีกรจะลงไปด้วยนะคะ
ใช่ครับผม And also you can take a picture with the parade if you want.
ทางเกาะจัดพื้นที่ไว้สำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวครับผม นี่เลย นี่หมู่หนึ่งมาถึงแล้วครับ น่ารักมาก นางนพมาศ
ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ
มีหมู่สองครับผม
ลงไปที่ด้านหน้าหาดตะเภานะคะทำพิธีการแห่เรือส่งเคราะห์นะคะ
สวัสดีครับ
เป็นพิธีที่เราทำกันมาอย่างยาวนานเลยนะคะ ร่วม
นี่หมู่สามครับผม
ได้เลย
นี่ น้องหมู่สามครับผม ครบทุกหมู่แล้วครับ เดี๋ยวมารับชมกันยาวๆครับผมในงานนี้ น่าจะสนุกเลย โอ้นี่เลย ขวัญใจผมเลยหมู่หกบ้านอ่าวสลัด ขอไปถ่ายน้องเขาหน่อยครับผม น่ารักมากครับ หมู่หกอ่าวสลัดครับ
1 ทุ่มนะคะ
พี่โชเฟอร์ครับผม โอ้ร้านค้าต่างๆมากมาย
ในเวลา 1 ทุ่มครึ่ง
ก๋วยจั๊บร้านน้ำ
ดนตรีสดนะคะหลังจากนั้นนะคะเป็นไฮไลท์ของคืนนี้อีกเช่นเดียวกันจะมีพิธีเปิด
ชาน้ำหนึ่งครับผม นี่เลยหมึกย่าง
ในเวลา 2 ทุ่มนะคะ ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอนะคะ
พิธีงานจะเปิดประมาณ 2 ทุ่มครับผม
มาเป็นประธานในพิธีเปิดในคืนนี้นะคะ
นี่บูธอาหารต่างๆ
เราจะมีจุดพลุด้วยนะคะ ทั้งหมด 9 ลูกนะคะ อยากให้มารับชมกันนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นการ
จุดพลุทั้งหมด 9ลูก นี่ขบวนรถครับ
มอบรางวัลนะคะ ให้แก่ริ้วขบวน นะคะที่ทุกหมู่บ้านนะคะ
เดี๋ยวเรามารับชมตอนช่วงค่ำกันครับผม
เข้ามา ร่วมกันในวันนี้นะคะแล้วก็
ว่าจะมีสีสันสวยงามขนาดไหน
ก่อพระทรายนะคะที่ก่อกันไปแล้วเมื่อเช้านะคะกันเมื่อวานเรามีแข่งขันสะบ้าล้อก็จะมอบ
อ่าใช่ครับ
หมู่ 6กับหมู่1ไม่
รางวัลให้ เสร็จเลยนะคะหลังจากพิธีเปิดนะคะตรงนี้นะคะ
กินกันไม่ลงเลยครับ
และหลังจากนั้นนะคะหลังจากพิธีเปิดเสร็จเราจะทำการเริ่มประกวดนางนพมาศนะคะ
อีกฝั่งหนึ่งของซุ้ม
ใช่ครับ
ค่ะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะคะสำหรับอีกค่ำคืนนี้ที่ห้ามพลาด
อืม
โอเคเลย
นะคะ
พิธีเปิดประมาณ2 ทุ่มครับผม
และในเวลา 4 ทุ่มนะคะเราก็จะทำการตัดสินการประกวดนางนพมาศนะคะ
4 ทุ่มตัดสินประกวดนางนพมาศ
หลังจากนั้นก็จะทำการ ดนตรีสดเนาะจน
ดนตรีสดครับผมจนกระทั่ง
ค่ะยาวๆไปเลยนะคะจนถึงเที่ยงคืนนะคะและ
อ่า
โอ
เชิญชวนทุกคนนะคะในเวลา
้งานยาวถึงเที่ยงคืนเลยครับวันนี้
24 นาฬิกานะคะมาลอยกระทงร่วมกันนะคะคุณครูไพซอลคุณน้องแพมคะท่ามกลางแสงจันทร์นะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพบกันยามค่ำคืนครับผม
พระจันทร์เต็มดวงนะคะ ค่ะ
ครับผม And for today's schedule, we will start around 7 p.m., right?
Yes, 7 p.m. we will have the Miss Nopamas registrations.
And after that
And we will have Katong result announced.
at okay. And
กลับมาอีกครั้งครับผมอันนี้ตอน ยามค่ำคืนแล้วกับ ประเพณีงานลอยกระทงที่เกาะกูด หลังจากที่เมื่อตอนเย็น พาเพื่อนๆมารับชม พิธีแห่นางนพมาศ เดี๋ยวเราไปรับชมการประกวดนางนพมาศกันครับ โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะเลยครับ ที่เกาะนี้ส่วนใหญ่จะใช้มอเตอร์ไซค์กันเป็นส่วนใหญ่เลยเพราะว่ามาเช่ารีสอร์ท แล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์ให้ นี่เลยครับ เวทีการแสดง เพื่อนๆมาร่วมงานกันเยอะเลย โดยเฉพาะชาวต่างชาติครับผม โอ้เดี๋ยว พาเพื่อนๆ น้องๆที่พักอาศัยอยู่ที่เกาะครับผม ร่วมกัน สืบสานประเพณีงานลอยกระทงลอยริมเลครับผมที่ KohKood จังหวัดตราด เพื่อนๆเยอะเลยครับ เดี๋ยวไปดูอีกจุดต่างๆกันครับว่ามีอะไรกันบ้างไปกันเลยครับ เดินห่างออกจากเวทีมาประมาณ50 เมตรครับผม นี่คือขบวนรถแห่เมื่อเย็นที่เรามาถ่ายกันนะครับผม ที่พาเพื่อนๆมาดูแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวไปดูริมทะเลกันครับ ชื่อว่าลอยริมเลก็คือลอยกระทงที่ริมทะเลนั่นเอง โอ้เหมือนงานวัดเลยครับผม นี่ ก็ยังมีกระทงจากขนมปังครับ ไปกันที่ริมฝั่งทะเลครับผมไปดูเพื่อนๆลอยกระทงริมทะเลกันนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เยอะกว่าคนไทยครับผม โน่นเลยนี่เดินลงไปลอยด้านล่างเลยครับ โห คนมาเที่ยวงานเยอะมาก เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปรับชม เป็นที่มาของคำว่าลอยริมเล นี่เลยเนี่ยนี่คือชายหาดแล้วครับ KohKood บีชรีสอร์ทนั่นเอง นี่เลย เพื่อนๆชาวต่างชาติมาลอยทะเล ลอยกระทงริมเล นี่เลยครับ ซูมให้เพื่อนๆเห็น ลอยกระทงริมทะเลนั่นเอง ที่ KohKood ครับผม โอ้ ใครที่จะลอยกระทงก็เดินลงไปลุยน้ำประมาณหัวเข่าครับผม ก็ลงไปลอยด้านล่าง นี่อย่างนักท่องเที่ยวท่านนี้ เดินลุยลงไปแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งครับผมที่ตื่นตาตื่นใจกับประเพณีลอยริมเล โอ้มีการประกวด ก่อพระเจดีย์ทรายด้วย โอ้โหอันนี้สวยเลยครับผม มีรูปจระเข้รูปเจดีย์รูปเต่า นี่ สวยงามเขียนไว้ โอ้ นี่ก็เยี่ยมเลยครับ อันนี้เป็นรูป เต่าทะเลสร้างสรรค์ ซูมให้เพื่อนๆเห็นครับผม บรรยากาศโดยรอบ นี่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชอบมาก มาลอยกระทงที่ริมทะเลกัน1 ปีมีครั้งเดียวครับผม น้องๆมาเล่นชิงช้าตรงนี้ผมเคยมาเล่นอยู่ เดี๋ยวอันนี้สวยครับ นี้เขียนว่าไทยแลนด์ อ๋อเป็นรูปเรือรบ บรรยากาศโดยรวมที่งานสืบสานประเพณีลอยกระทงเรียกว่าลอยริมเลที่ KohKood ครับผม บรรยากาศคึกคืนมากครับ ลอยริมเล ที่เกาะกูดที่เห็นเป็นแนวสะพานทอดยาวนั่นเป็นท่าเรืออ่าวน้ำลึกครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติซะมากกว่า ทางนู้นจะมืดเลย เดี๋ยวไปดูด้านบนกันครับ พาเพื่อนๆเดินชมรอบงานอีกรอบก่อนงานประกวดนางนพมาศจะจบสิ้นครับผม ไปที่ สะพานอ่าวน้ำลึกกันครับ ไปดูกันครับโอ้คนเยอะเลย นี่คือสะพานที่ยื่นไปในทะเลนะครับ เวลามีการขนส่งนำวัสดุต่างๆเพื่อมาก่อสร้างที่ยังเกาะครับผม โอ้มีจุดพลุด้วย พี่ๆน้องๆนั่งกันเต็มสะพานเลยครับ โอ้มีการยิงพลุด้วยครับผม เป็นที่มาของคำว่าลอยริมเลครับผม โอ้ คนยังเยอะอยู่เลยครับ พลุจะหมดแล้ว หมดแล้วครับโอ้ยังไม่หมด หมดแล้วครับ ไปชมบรรยากาศริมสะพานที่ทอดยาวไปในทะเล ประมาณ100 เมตรกันครับผมอุ๊ยโทษน้อง โอ้น้ำลงครับ รีสอร์ท ใกล้กับ ท่าเรืออ่าวน้ำลึกสวยเลย เพื่อนๆเห็นแสงสีบรรยากาศของ ชายหาดสีขาวสวยใสเลยครับ โอ้มีนักท่องเที่ยววิ่งมาตกใจเลย ด้านล่างเป็นน้ำทะเลครับ เห็นชายหาดน้ำใสกิ๊ก นี่ถึงแม้จะดึกแล้วเกือบ4 ทุ่มแล้วครับ ยังมีพี่น้องชาวต่างชาติ ลงไปลอย กระทง ในทะเลกันอยู่ครับผม บรรยากาศคึกคืนมากเลยเดี๋ยวกลับไปที่เวทีประกวดนางนพมาศกันครับ